สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัว Spindle ที่เป็น DC Spindle นะครับ ซึ่งตัวนี้มี ค่า ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะมีค่า กำลังวัตต์อยู่ที่ 300 วัตต์ แล้วก็ตัวจ่ายไฟนี่ก็จะเป็น switching นะครับ อยู่ที่ 48 โวลต์ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Control Speed ของตัว Spindle ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น Spindle ที่ระบายความร้อนด้วยลมนะครับ ซึ่ง ไอตัวพัดลมนี่ต่ออยู่ด้านท้ายของมัน เดี๋ยวเราจะมาลองดูการทำงานของมันกันนะครับ ตอนนี้ผมจะลอง อ่านค่าของตัวจ่ายไฟดูนะครับ ว่ามันจ่ายไฟได้เท่าไหร่ มันจะอยู่ที่ 48.5 โวลต์นะครับ ก็คือเราสามารถอ่านค่าได้ แต่ว่า ตัว speed ของ มอเตอร์นี่เราสามารถปรับได้โดยใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น เขาเรียกว่าตัว pulse width mod สำหรับปรับความเร็วรอบ ของตัว spindle โดยที่ เราจะต้องต่อ power เข้าทางนี้นะครับ แล้วก็ output ก็จะต่อตัวนี้ ซึ่งความเร็วรอบที่เกิดขึ้นจากตัว เดี๋ยวผมจะลองปรับความเร็วให้ดูนะครับ แล้วลองฟังเสียงเลย ลองดูที่ตัว spindle นะครับ มันจะวิ่ง เดี๋ยวผมจะลองเซต ที่ความเร็วสูงสุดให้ดูนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ ครับผม เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองปรับความเร็วรอบของตัว spindle ดูนะครับ โดยปรับที่ตัว pulse width mod ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัว pulse width mod นี้จะเป็นตัวจ่าย output ให้กับตัว spindle อันนี้ผมปรับไปที่ความเร็วสูงสุดของตัว spindle แล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูที่ความเร็วรอบสูงสุดของมันกัน คราวนี้เรามาดูความเร็วรอบของตัว spindle กันนะครับ นี้ผมก็ปรับไว้ที่ความเร็วรอบ ต่ำสุดของตัว pulse width mod ที่มันจ่ายได้ ก็จะอ่านค่าได้อยู่ที่ประมาณ 1,945 รอบ เดี๋ยวถ้าผมลองปรับให้เป็น ความเร็วสูงสุดของมันนะครับ เรามาดูจำนวนรอบของมันดู ก็อยู่ที่ประมาณ 12,867 รอบ หรือก็อยู่ที่ประมาณ 13,000 รอบครับ ตรงนี้เราก็สามารถปรับได้ ปรับจำนวนรอบได้โดยใช้ pulse width mod ตัวนี้เป็นตัวปรับ ต่อไปเรามาดูหัวของตัว spindle ตัวนี้กันนะครับ ว่าลักษณะมันเป็นยังไง ซึ่งหัวมันก็จะ มีลักษณะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นหัวที่มีรูอยู่ที่ประมาณ 8 มิล แล้วก็ใส่ collet แบบ ER11 นะครับ collet ER11 อันนี้นะครับคือหัวของ collet ER11 จะเป็นลักษณะเป็นสปริงนี้ ซึ่งก็แล้วแต่ว่ามันจะหาซื้อได้ทั่วไป มันมีเบอร์ใหญ่สุดรู้สึกจะเป็น ใช้กับดอกขนาด 7 มิลได้ คือรูภายในนี่สามารถใช้กับดอกขนาด 7 มิลได้ แล้วตอนนี้ที่ผมมีนำมาจำหน่ายตัวหนึ่ง ก็คือเป็นหัว ลักษณะการทำงานเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็นER เดี๋ยวสักแป๊บนะครับให้มัน ER16 แล้วก็รูมันก็เป็นรูขนาด 8 มิลเท่ากัน โดยใช้ต่อกับ DC Spindle หรือว่า ไปกลึงแท่งให้มันได้ต่อกับพวก Mark Tech อะไรก็ได้ แล้วก็จะมีตัวน็อตตัวหนอนจะเป็นตัวน็อตสำหรับยึด ให้มันแน่น การทำงานก็จะคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นี้ แต่ว่าอันนี้จะ ใส่ดอกได้ขนาดใหญ่ขึ้น คราวนี้เรามาดูไฟที่จ่าย ออกให้กับตัว spindle กันนะครับว่าถ้าเราปรับค่าตัว pulse width mod ตัวนี้แล้วเนี่ย ไฟที่มัน output ออกมาเนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่ อันนี้คือปรับที่ความเร็วสูงสุดเรามาอ่านค่า ไฟ DC ที่จ่ายให้กับ ตัวนี้ก็จะได้ถึง 48 โวลต์นะครับ มันอยู่ที่ตัว power supply ด้วยว่าจะจ่ายให้ได้เท่าไหร่ นี่เราก็ลดลงมา เราไปดูว่าที่ 40 โวลต์เนี่ย จะมีความเร็วรอบอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับ นี่ 40 โวลต์นะครับ ความเร็วรอบ เดี๋ยวให้ดูชัดๆหน่อยครับ ความเร็วรอบก็อยู่ที่ 10,000 กับ 200 รอบ แต่ว่าถ้าเราปรับให้มันลงไปที่สัก 30 โวลต์ 30 โวลต์นะครับ ประมาณนี้ความเร็วรอบดู ก็อยู่ที่ประมาณ 7,900 รอบหรือประมาณ 8,000 รอบครับ ซึ่งบางคนเขาใช้ไฟแค่ 24 โวลต์ เราก็จะต้องปรับตัวนี้ดูว่าเรามาดูว่าความเร็วรอบที่มันไล่รับนี่มีค่าเท่าไหร่ นี่ครับ ตั้งไว้ที่ 24 โวลต์ มาอ่านค่าความเร็วรอบมันดูซิ ก็อยู่ที่ ประมาณ 6,500 รอบ ก็คือประมาณครึ่งหนึ่งของ 48 โวลต์นะครับ เมื่อกี้นี้ 48 โวลต์ก็ประมาณ 13,000 รอบ อันนี้ก็เหลือประมาณ 6,500 รอบ ซึ่งเราก็สามารถตั้งความเร็วของตัว spindle ได้ว่า จะให้มันหมุนเร็วหมุนช้าเท่าไหร่ ก็ถ้าผม มีเครื่อง CNC เดี๋ยวผมจะมาลองแกะให้ดูว่า มันสามารถจะแกะงานอะไรได้บ้าง เดี๋ยวไว้รอสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวผม มีเครื่อง CNC แล้วผมจะมาลองแกะให้ดู คราวนี้ลองแนะนำตัวนี้ไปก่อน โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ครับ คราวนี้เราเข้ามาดูค่าความเที่ยงตรงของ spindle กันนะครับ เวลาที่มันหมุนนะครับ โดยที่เราดูได้จากตัว dial gauge ตัวนี้นะครับ ผมจะกดลงไปให้ดูนะครับนี่ครับ เวลามันหมุนก็จะมีค่าที่มัน error ที่ผ่าน dial gauge นี่ก็แทบจะไม่มีเลย เดี๋ยวเราจะปรับความเร็วรอบดูนะครับ สั่นนิดๆดูที่ปลายเข็มนี้จะสั่นนิดๆ ก็พอใช้ได้ครับ พูดถึงความเที่ยงตรงของมัน โอเค ขอบคุณมากครับ